อันนี้ผมไม่คิดอะไรเยอะครับ อันนี้ผมขอมาอัดคลิปก่อน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ผมบอกเลยครับว่าตาเนี้ยผมจะเกลียนไอ้ผมจะเกลียนไมล่าเดี๋ยวดูกันเลย พอดีมันไม่ค่อยน่าผมเลยขึ้น stream เองซะเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่ผมบอกเลยว่าตาเนี้ยไมล่าแกโดนเกลียนแน่
I was promised a railgun.
เดี๋ยวผมดูปฏิกิริยาของเขากันนะ แม่
Ugh, that stain is never gonna come out.
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะเกลียนเขายังไง บายบาย
I see dead demons.
โอ้โห ผมไม่ได้นกด้วยเมื่อกี้
Ugh, that stain is never gonna come out.
First blood.
โอ้โหต้นไม้ เดี๋ยว คือต้นไม้มันไม่ช่วยผมเลย ดูดิ ดูครับทุกคน pro player มันไม่ช่วยผมเลย เนี่ย pro player ทำขนม
Ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้ไอ
Powering down.
เอ้าอะไรเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้อะไรเนี่ย
Dragon and Slayer have appeared.
Dragon has been defeated.
I was promised a railgun.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Has been
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
An enemy has been defeated.
บอกไอ้เฮ้ยไอ้นายไปไหนเฮ้ยไอ้นาย
An ally has been
ไอ้นายรอด้วย
ดูแลป้อมด้วย
defeated.
Van Helsing in the 22nd century.
มาช่วยแล้วจ้าไอ้ต้นไม้
I was promised a railgun.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวนายต้นไม้มันขึ้นอะไรไอ้นายทำอะไรเนี่ย
An ally has been defeated.
ไปแล้วเว้ยโอ้โหไปแล้วเว้ย โอ้โหมันสู้ไม่ได้อ่ะดูดิ
An ally has been defeated. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาละ
Ugh, that stain is never gonna come out.
โอ้ยไอ้นาย เองก็บู๊อย่างเดียวเลย โอ้ หรือว่าผมไปบอกเขา
I was promised a railgun.
ว่า ผมบอกว่าแกไม่รอดแน่ไม่ล่าเลย เขาเลยมาทำอย่างนี้กับผมอะ โอ้โหเธอตายดิ โอ้โห ผมตายดิผมไม่มีพื้นที่เล่นเลย
Enemy double kill.
โอ้ยต้นไม้ช้าอีก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป An enemy has been defeated.
บอกเลยตานี้คือพยายามเกียนเจอเกียนกว่าแล้วทุกคน
Ultimate. An ally has been defeated.
ผมควรทำยังไงกับผมควรทำไงดีครับตานี้ ผมควรทำยังไงดีครับ ตอนนี้ผมต้องการกำลังสนับสนุนมากเลย
Helsing in the 22nd century.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ได้เกมนี้ แต่เกมนี้ผมโคตรเล่นแบบแกล้งจัดเลย
Ultimate.
Better, faster, and definitely stronger.
ผมชนะคนเดียวเว้ย มันไม่มีคนโดนเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยผมคนเดียวไหวกับใครเอาทั้งหมดแล้ว โอเคนายมาแล้วโอเคขอคอมโบสวยๆดิไอ้นายเอาตึงๆเว้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้นาย
You have defeated an enemy.
นายสวยมากลูก
Slayer has been defeated. Time.
เอื้อ
Enemy onslaught.
ได้
Powering down.
Shut down.
นี่ชัดดาวดิ
Double kill.
อ๋อ double kill ว่ะ นะอันนี้เหมือนผมไลฟ์อัดคลิปเฉยๆอ่ะผมไม่ได้แบบ จะไลฟ์ตอนนี้นะคือแบบ ตั้งใจไลฟ์ตั้งใจทำคลิปจริงแต่ว่า มันกระทันหันมากแบบจนแบบผมหาวิธีเปิดไม่ได้ก็เลย
That stain is never gonna come out.
ไลฟ์แล้วก็อัด คลิปขึ้นมา ก่อน โอ้
Ultimate.
โอ้โหโอ้ยวีล่า
Down.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วีล่ามีคนตายอีก
Enemy onslaught.
อะไรครับอะไร
An ally has been
โอ้ อะไรเนี่ย
Promise a railgun.
defeated.
โอ้โหกูอยู่ยังไงวะชีวิตเนี่ย อยู่ยังไงนะชีวิตผมเนี่ยตอนนี้ มาช่วยแล้ว
You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ugh, that stain is never gonna come out.
โอ้โหผมอยู่ยังไงผมไม่มีโรมเนี่ยฮะ เกมนี้ผมไม่มีโรมนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คุณไม่มีโรมเหรอ เห็นไหม damage ไม่ลดเลย damage ไม่ลดเลย damage ไม่ลดเลย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยสวย สวยสวยสวย
Dragon and Slayer have evolved.
I was promised a railgun.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy bloodbath.
โอ้โหไอ้นาย ตายอีกแล้วไอ้นาย
Better, faster, and
Dominated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
หายกูจะอยู่ยังไงวะ
Tower has been destroyed.
โจมตี
ชิบหาย เอาไงวะ ทองนะ โอ้โห
Enemy ultimate.
โอ้โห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 มันมาแท้งสองงี้
Powering
ไม่ไหวจริงนะผมบอกโอ้มันไม่มีตัวยี่เลย
Dark Slayer has been defeated.
อะไรวะเนี่ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โหไอ้นาย นายไปกี่ศพวะเนี่ย
Destroyed. Tower has been destroyed.
เอือ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายไหมน่ะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
สวยไหมน่ะเออ
Shut down.
เอ้ยโอเคเอาไงไอ้นายเอาหน่อยเอ้ย ไอ้นายเอาหน่อยไอ้นาย ไอ้นายเอาหน่อย
Ultimate
Kill.
ยังไม่พร้อม
อืม
An enemy has been defeated.
เอ้ยสวยว่ะสวยว่ะอันนี้อาจจะได้อยู่มั้ง อาจจะยังนะ โอ้ เลือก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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น เข้าหน่อยเข้าหน่อย
เคลียร์ รวมตัว
ใครไปเล่นมังกรวะผมไม่ไปหรอกผมแกล้งโอ้ย
An enemy
โอ้โหต้นรักมาเข้าหลัง
Enemy legendary.
สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
Down.
แต่ว่า ต้นไม้ทันอยู่ไหม
โจมตี
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
Ultimate.
อะไรวะ โอ้ยได้วะเฮ้ยสวยเอ้ยได้เออ
Ultimate.
เฮ้ยได้เอาดีเอาดีได้อยู่นะ
Down.
เอาดีเอาดีได้อยู่นะ เอาดีเอาดี ไปไปไป นี่อะไรต่อดีคะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ไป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 
An enemy has been defeated.
เรามันพวกวันนี้พกครับรองเท้าไม่ต้อง
Better, faster, and definitely stronger.
มี รองเท้าไม่ต้องมี
An ally
โอ้โห
defeated. You have been defeated.
เดี๋ยวนะอะไรวะ หายเลยเหรอ กระ ไป
โจมตี Abyssal Dragon
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
คือ ใน stream บอกมีบอก stream มาบอกมีคนบอกแกล้งบ้าอันผมเนี่ยแกล้งบ้าอะไรเนี่ย
Dark Slayer has been defeated.
ตอนนี้ผมมาแกล้งบ้าอยู่ ผมแกล้งบ้าเนี่ยตอนเนี้ยแบบ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมมาแกล้งอันนี้ผมแกล้งค่อนข้างแกล้งบ้านิดนึงอ่ะโอ้ โห
An ally has been defeated.
นี่จะตายเทหนึ่งเทหนึ่งเทหนึ่ง
Onslaught!
เหลือไอ้นายเหลือไอ้นายไอ้นายตายด้วย
Down.
โอ้โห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 กูไปแล้ว
Enemy double kill.
กูไปแล้วเฮ้ย โอ้โหติดเทอร์โบหนีแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย เหี้ยหลบเป็นที่ต้อนมัน อ่ะ เอาดี
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เพื่อตาย
Defeated.
เรียบร้อย โอ้คือมันไม่ได้เกียร์มันไม่เกียร์ไม่ได้มันเล่นไม่ได้ตาเนี้ยผมลงไม่ได้เลย มันไม่ผมเล่นไม่ได้ผมแกล้งบ้าผมเล่นไม่ได้ตาเนี้ย เล่นได้ก็แย่ละไอ้ต้นไม้มันไม่มาช่วยผมเลยอ่ะ โอ้ต้นไม้ไม่ช่วยผมเลยอ่ะ โอ้ยต้นไม้ก็ลุยเกิน เราพลาดตรงไหนพลาดเราพลาดตรงไหนเราพลาดตรงผมโยน ผมกดตัวข้างโยนตั้งแต่เนี้ย แวน28
หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน
นึกออกไหม ก็เนี่ยมัน โอเคครับผมอันนี้คลิปแกล้งไมล่าก็จบที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผม ขอพักก่อนละเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวผมเอานี้ไปตัดคลิปก่อนเดี๋ยว ไปแล้วครับ